สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เลือกตั้งกันแบบศรีธนญชัย ในที่สุดก็ยุบสภา เสร็จสมอารมณ์หมายบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับจากนี้ก็เข้าสู่การเลือกตั้งเต็มตัว สถานะของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ขณะนี้คือรัฐบาลรักษาการ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 169 บัญญัติให้ครม.รักษาการจะต้องปฏิบัติหน้าที่ตามเงื่อนไข 1. ไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติงานหรือโครงการ หรือมีผลการสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไป เว้นแต่ที่กำหนดไว้แล้วในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2. ไม่แต่งตั้งหรือโยกย้ายข้าราชการ ซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำหรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ หรือบุคคลดังกล่าวพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือพ้นจากตำแหน่งหรือให้ผู้อื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทน เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากกกต.ก่อน 3. ไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติให้ใช้จ่ายงบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นเว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากกกต.ก่อน 4. ไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐเพื่อ กระทำการอันใดอาจจะมีผลต่อการเลือกตั้งและไม่กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามระเบียบที่กกต.กำหนดก่อนหน้าที่จะมีพรก.ยุบสภานายวิษณุเครืองามรองนายก ได้เรียกนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.เข้าหารือที่ทำเนียบเพื่อทำความเข้าใจข้อกำหนดเหล่านี้ อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ทั้งในส่วนของครม.เองรวมไปถึงข้าราชการทั่วไปด้วย แม้นายแสวงจะยืนยันกับสื่อหลังหารือร่วมกับนายวิษณุว่ากฎหมายที่มีอยู่สามารถควบคุมข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำที่วางตัวไม่เป็นกลางได้ แต่สังคมยังคงจับตามองเพราะที่ผ่านมามีการใช้ทรัพยากรของรัฐบุคลากรของรัฐเวลาพลเอกประยุทธ์ไปลงพื้นที่แฝงการหาเสียงไปในตัว ก็ยังไม่มีใครทำอะไรได้เพราะเป็นช่องว่างทางกฎหมาย ก็ต้องดูว่ากฎหมายจะศักดิ์สิทธิ์เหนือกฎศรีธนญชัยหรือไม่ เพราะเนติบริกรก็ออกมาทำหน้าที่เครื่องจักรซักล้างอย่างเต็มภาคภูมิ ด้วยการชี้ช่องให้แก่บรรดารัฐมนตรีรักษาการกรณีมีข้ออ้างไปตรวจราชการถ้าเสร็จกิจกรรมแล้วจะไปขึ้นลงเวทีหรือเดินตลาดหาเสียงไม่เป็นไร หรือจะไปเครื่องบินหลวงเฮลิคอปเตอร์หลวงก็ไม่เป็นไรเพราะถือเป็นการไปในราชการต้องแยกให้ออกไม่ได้ก่อให้เกิดภาระเปลืองน้ำมันแพง ส่วนข้าราชการและเจ้าหน้าที่จะมีวิธีปฏิบัติแตกต่างไป ตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 78 ซึ่งก็ยังแยกออกระหว่างกฎหมายระเบียบข้าราชการพลเรือน กับกฎหมายเลือกตั้ง ที่การกระทำบางอย่าง แม้ไม่ผิดกฎหมายเลือกตั้ง แต่อาจจะผิดกฎระเบียบข้าราชการพลเรือน ที่ถือเป็นความผิดทางวินัย แม้จะไปช่วยหาเสียงนอกเวลาราชการก็ตามเพราะเป็นความผิดทางวินัย เป็นไงสมฉายาที่นักข่าวทำเนียบตั้งให้ไหม กับศรีธนญชัยรอดช่อง ที่หาช่องรอดให้กับพรรคพวกได้ตลอด แต่ก็พึงระวังไว้เถิดถ้ารอดไม่พ้นบ่วง ระวังบ่วงมันจะรัดคอตาย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ